สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยลาวทีวีฮานอยสตาร์ลาว เอช ดี นะคะ จากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตาม และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ไอ ดี ไลน์ของแม่น้องชมพู่นะคะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ค่ะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ เก้าเก้า ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนาและหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยลาวทีวีนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้วิ่งรูด หนึ่ง และ เจ็ด ฟัน หนึ่ง ชอบ หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เจาะ สอง ตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด สี่ แปด หก แปด หนึ่ง สอง เจาะ สาม ตัวเม็ดเดียว หก หนึ่ง เจ็ด ค่ะ และก็ตามมาด้วยลาว เอช ดี นะคะ ให้วิ่งรูด สอง และ แปด ฟัน แปด ชอบ แปด สอง เจาะ สอง ตัว แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด หก เจ็ด สาม ตัวเม็ดเดียว ห้า แปด สอง ค่ะ และก็ตามมาด้วยฮานอย เอช ดี นะคะ ให้วิ่งรูด ห้า และ เก้า ฟัน ห้า ชอบ ห้า เก้า เจาะ สอง ตัว ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก สาม สี่ สาม หก สี่ หก สาม ตัวเม็ดเดียว สาม ห้า เก้า ค่ะ และตัวนี้ก็เป็นนอยสตาร์ค่ะ ให้วิ่งรูด หนึ่ง และ สอง ฟัน สอง ชอบ สอง หนึ่ง เจาะ สอง ตัว สอง หก สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า สาม ตัวเม็ดเดียว แปด สอง หนึ่ง ค่ะ และก็ตามมาด้วยนอยทีวีนะคะ ให้วิ่งรูด สาม และ แปด ฟัน สาม ชอบ สาม แปด หนึ่ง สอง เจาะ สอง ตัว สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง ห้า สาม ตัวเม็ดเดียว หนึ่ง สาม แปด ค่ะ แนวทางหวยวันนี้จากแม่น้องชมพู่นะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ